อาตด้เยหลายนี่เรว่าจัดี้๋อใช่เดี๋ยนะเดี๋ยวรอนะก็เปนึดีเดี๋ยวซื้อทีอะอย่างข้างหอี่วังเอ๊ซื้อซทหายมี่คร้า้านขางๆเไอขาไม่อยู่อแอบนอนอะวันไหนก็ไไหนไ ยพ่อ你要喝这่吗？不要我要跟你是这个这个你要哪一个？那你是这个可以就是整颗。不喜欢吃那个豆豆。真的吗好啊。อ่ะเอาขวดหนึ่งกับอันนี้อันหนึ่งค่ะ<哼>。โอป้ามีเตียนเหรอะเตียนอีกอ่ะนะคะน๋อเม่เค。你 你有没有？我看我让他找好了，我也不够。还要还要现场直播？没有直播，就是路维。好吃吗？老板，他是做怎样？超甜。没没米，是吗？有有有，我有我有。来，花我有二十块。六十吗？来。 พี่พลอยสั่งหะือยังอาซื้อเลยเหรอซื้อเลยเหรออ๋อมันเป็นอะไรยี่สิบบาทเคปเดินต่ออันนี้มันเป็นโรตีไม่ได้สั่งเขาทำนะเอ๊ะอันนี้ไงที่เขาที่เขาแบบอันนี้ใช่ไหมเนี่ยหมูหยองไงที่เขาอยากกินอนะ่ะเดี๋ยวเรียกเขามา S <S อ้อนที่เขาอยากดนเอเอยนะคะล่อซองเจนี้เจนี่จะเปลี่ลออออยออนกันนะอย่าล่อซองอย่าล่อซอง那个妹妹哎不是那个阿婉她ก要试一下。呐？อะไร啊？李็汤底นนะ